อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์ในอดีตหรือในวัยเยาว์หรือในตอนเด็กที่คุณเจอมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายแค่ไหนทุกคนคิดว่ามันยังมาจนถึงทุกวันนี้ไหมครับมันยังส่งผลจนถึงให้คุณกลายเป็นทุกวันนี้ไหมครับบางคนอาจจะมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่แล้วก็แล้วไปมันเป็นเรื่องอดีตมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วเราสามารถปล่อยผ่านมันได้จริงๆแล้วครับมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้เราอาจจะมองว่ามันคือเรื่องของการโฟกัสปัจจุบันหรือเปล่าเรื่องอดีตก็ปล่อยผ่านมาไปเถอะมันอาจจะไม่ส่งผลอะไรถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันยังมีเหตุผลบางอย่างนะครับที่คุณยังควรอ่านหนังสือเล่มนี้มันจะทำให้คุณเข้าใจแล้วนะครับว่าในอดีตที่คุณปล่อยปละละเลยหรือคุณพยายามลืมมันแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันยังส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นจนถึงทุกวันนี้ได้ในแง่ใดแง่มุมหนึ่งนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับที่ชื่อว่า The Deepest Well ลบบาดแผลลึกสุดใจเป็นหนังสือที่เขียนโดยนาเดียน บรูค แฮร์ริสนะครับ เธอเนี่ยได้ค้นพบผลกระทบอันลึกซึ้งของความทุกข์ยากในวัยเด็กแล้วก็ความเครียดที่มีต่อสุขภาพทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับจากประสบการณ์ของเธอในฐานะการเป็นกุมารแพทย์เนี่ยเธอได้เจาะลึกแนวคิดเรื่องความเครียดที่เป็นพิษ ซึ่งมันส่งผลให้เห็นถึงผลกระทบที่ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็จนถึงระยะยาวนะครับแล้วก็ทำให้ในวัยผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเป็นแบบนั้นนะครับมีภาวะความเครียดเอ่ยมีภาวะซึมเศร้าเอ่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเขาได้พิสูจน์มาแล้วเขาได้วิจัยมาแล้วนะครับ โดยประสบการณ์ในวัยเด็กนะครับที่มันเลวร้ายนะครับเขามีชื่อย่อว่า ACE นะครับเป็น Adverse Childhood Experience นั่นเองและก็เป็นภาวะความเครียดที่เป็นพิษนะครับก็คือ Toxic Stress นั่นเองซึ่งเนี่ยมันจะมีได้อยู่หลากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับเช่นการถูกล่วงละเมิดการใช้ความรุนแรงหรือเป็นปัญหาการถูกปล่อยปละละเลยหรือเป็นความระหองระแหงในครอบครัวสิ่งเหล่านี้นะครับมันทำให้เกิดปมในจิตใจของเรานะครับในวัยเด็กซึ่งมันจะส่งผลอิทธิพลต่อสุขภาพต่อเนื่องถึงวัยผู้ใหญ่ได้นะครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับเขายังได้เน้นย้ำให้ถึง ความสำคัญของความยืดหยุ่นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็การดูแลตัวเองนะครับในการบรรเทาผลกระทบของความเครียดในวัยเด็กนะครับผ่านการเล่าเรื่องประสบการณ์อันเลวร้ายอดีตแล้วก็ข้อมูลเชิงลึกทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งคุณแฮร์ริสนะครับได้สนับสนุนแนวทางการดูแล รักษาสุขภาพของเราเนี่ยแล้วก็การศึกษาโดยคำนึงถึงบาดแผลโดยคำนึงถึงการเรียกร้องให้สังคมเนี่ยจัดการต้นตอของความทุกข์ยากด้วยการประสานเรื่องราวส่วนตัวแล้วก็ความเชี่ยวชาญทางการแพทย์เข้าไว้ด้วยกันนะครับหนังสือเล่มนี้จึงทำหน้าที่เหมือนเป็นแนวทางโดยกระตุ้นให้ผู้อ่านเนี่ยรับรู้เข้าใจแล้วก็จัดการเชิงรุกถึงผลกระทบของประสบการณ์ในวัยเด็กที่จะส่งผลต่ออนาคตของพวกเขาได้ในระยะยาวด้วยนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างไม่เชื่อนะครับว่าทำไมร่างกายของเราเนี่ยมันได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจได้ทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมคือร่างกายและจิตใจก็คือมันคนละส่วนกันอะร่างกายก็ร่างกายสิจิตใจก็จิตใจสิคือร่างจิตใจเราแข็งแกร่งร่างกายของเราก็น่าจะแบบก็ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม คือถ้าเราออกกำลังกายดีจิตใจอาจจะแย่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเราคิดว่ามันแย่แต่ถ้าเราออกกำลังกายมันอาจจะแย่ก็ได้ใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับเราคิดคือตอนแรกกับผมคิดแบบนี้ซึ่งมันไม่อาจจะเกี่ยวข้องกันมันแยกส่วนกันนะครับมันเหมือนแบบสมองแล้วก็หัวใจอะก็คือแบบเรื่องของการใช้คิดตรรกะแล้วก็อารมณ์หัวใจก็ทำหน้าที่เป็นเรื่องของสูบฉีดเลือดไปสมองก็คิดคำนวณไปก็คือแยกกันไปนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยตามความเชื่อที่ผมเชื่อมาเนี่ยนะครับได้ถูกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยคือแทบตรงกันข้ามเลยก็ว่าได้คืออย่างแรกเนี่ยทุกอย่างที่เป็นเรานะครับเกี่ยวข้องกันเสมอ ทั้งสมองร่างกายแล้วก็จิตใจมันมีความเกี่ยวโยงมันมีความเรื่องของคอนเน็กบางอย่างมีอะไรบางอย่างที่ทำให้สิ่งเหล่านี้ที่เกิดผลกระทบแบบนี้มันส่งผลกระทบกับอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับในร่างกายในตัวเรานี่แหละ โดยหนังสือนะครับเขาได้เปิดเรื่องมาด้วยชายคนหนึ่งนะครับที่มีชีวิตแล้วก็สุขภาพที่ดีเลยมีความสุขดีมีลูกที่น่ารักมีภรรยาที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีแล้วก็ในคืนวันหนึ่งนะครับระหว่างที่สามีภรรยานอนด้วยกันเนี่ยเหมือนปกติในทุกวันเลยฝ่ายชายกลับสะดุ้งตื่นตกใจนะครับแล้วก็พบว่าร่างกายเนี่ยขยับไม่ได้ พูดไม่ได้ด้วยนะครับแน่นอนว่าใน ทีมหนังสือเล่มนี้นะครับไม่ใช่เรื่องสยองเนาะต้องบอกอธิบายว่ามันไม่ใช่เรื่องสยองมันไม่ใช่ผีอำอะไรนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็ได้พยายามออกเสียงนะครับคือใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดเนี่ยไปในการขยับร่างกายที่มันไม่รักดีนะตอนเนี้ย แล้วปรากฏว่าได้ผลนะครับคือภรรยาเนี่ยตื่นขึ้นมางัวเงียแล้วก็พูดคุยด้วยนะครับแต่ที่น่าแปลกเนี่ยคือทำไมภรรยาไม่ตอบด้วยกลับทำสีหน้าเป็นกังวลอย่างบอกไม่ถูกพอถามอะไรไปมักจะเหมือนไม่ได้ยินสิ่งที่พูดทันใดนั้นภรรยาก็แจ้งรถพยาบาลทันทีเพื่อให้เขาเนี่ยไปหาหมออย่างเร็วที่สุดก็คือเหมือนว่าเขาเนี่ยพยายามแบบดิ้นสุดตัวเลยคือให้ภรรยาตื่นแต่พอเขาจะสื่อสารกับภรรยาเนี่ยภรรยากลับไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ภรรยาเนี่ยมีสีหน้ากังวลแล้วเหมือนแบบทำไมอ่ะเหมือนแบบพูดอะไรแบบไม่รู้เรื่องเหมือนเราแบบไม่ได้สื่อสารกันโดยตรงเหมือนเราแบบเป็นใบ้ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับแต่ภรรยาก็เรียกรถพยาบาลมาแล้วนะครับ สามีคนนี้นะครับเขาไม่เคยมีปัญหาสุขภาพเขาสามารถที่จะออกกำลังกายกับลูกทุกวันนะครับด้วยการเล่นกีฬากินอาหารครบทุกมื้อทั้ง3มื้อเลยแล้วก็ครบทั้ง5หมู่ด้วย วันก่อนๆเนี่ยไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลยนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นอัมพาตครึ่งซีก เนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตกนะครับคือมันงงมากๆใช่ไหมคือชีวิตประจำวันของเขาอ่ะมันดีมากๆแต่อยู่ๆเขากลายเป็นคนที่มีอัมพาตครึ่งซีกเพราะเส้นเลือดในสมองแตก พอผมอ่านไปหน้าแล้วหน้าเล่าเนี่ยก็ค้นพบว่ามันเป็นเรื่องเล่าในวัยเด็กนะครับที่เขาเคยถูกข่มขืนมาก่อน ทำให้สภาพจิตใจในตอนนั้นอะกลัวเป็นอย่างมาก จนเวลาล่วงเลยผ่านไปอะทำให้ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นอีก เหมือนจะสบายใจใช่ไหมครับ แต่ผลลัพธ์เหล่านี้มันมีต้นเหตุบางอย่างเสมอ ไม่มีเหตุอะไรอยู่ๆก็เกิดขึ้นได้ทันควันแน่นอน สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะเป็นการตอกย้ำถึงสภาพจิตใจนะครับ ที่ส่งผลต่อร่างกายของเรานะครับ อย่างเป็นรูปธรรมที่สุด ก็คือจิตใจเราสภาพแย่แค่ไหนนะครับ มันก็ยังส่งผลถึงร่างกายของเราด้วยนั่นเอง แต่เราคิดหรือพบเจอเรื่องบาดใจมา ถึงแม้เราจะลืมไปแล้วนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย มันกลับสามารถพุ่งขึ้นปะทุมาได้อีก ความเครียด ความกังวล ความอิจฉา ความเสียใจ อารมณ์เหล่านี้นะครับ ส่งผลต่อบุคลิก ลักษณะการพูด และการตัดสินใจในชีวิต เราจะโทษคนเหล่านี้ไม่ได้ว่าทำไมมองโลกแต่แง่ลบ อารมณ์เลวร้ายตลอดเวลา หรือเป็นคนขี้วีนขี้เหวี่ยง เป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากเนี่ย ถ้าเราสามารถเข้าใจคนเหล่านี้ได้นะครับ คือถ้าเขาเลือกได้เนี่ย เขาก็คงไม่อยากจะเป็นแบบนี้หรอก คือเขารู้นะครับว่าอะไรดีหรือไม่ดี แต่เขาอะเลือกไม่ได้ ถ้าเขาเลือกได้เขาคงเลือกไปแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาดีที่เขาคิดเนี่ย ที่เขาเชื่อเนี่ย เขาก็คงเป็นไปแล้วนะครับ จริงไหม นะครับ ก็คือนั่นน่ะบอกถึงการพบเจออะไรบางสิ่งนะครับ ที่ส่งผลให้เขาเป็นถึงทุกวันนี้ คือในอดีตที่เขาเคยเจอมาอะไรนะครับ เราอาจจะต้องไปค้นลึกนะครับ ว่าที่เขาเป็นถึงทุกวันเนี้ย ในอดีตเขาเจออะไรเลวร้ายมาหรือเปล่า แล้วก็ในอีกแง่หนึ่งนะครับ คือถ้าเรามองคนที่เขามีความสุขจริงๆเนี่ย จะมาทำอะไรที่ไม่ดีหรือไม่อ่ะ เขาจะเลือกได้ก็คงไม่ทำใช่ไหม คือคนที่เขามีความสุขครับ เขาก็จะไม่ทำอะไรเลวร้ายอ่ะ คือเขาก็จะทำแต่สิ่งที่ดีใช่ไหม เพราะเขามีความสุข เขาจะไปทำเลวร้ายทำไม เพราะฉะนั้นถ้าเรา ลองมองไปเรื่อยๆนะครับ ว่าถ้าเขาเลือกได้เนี่ย เขาก็คงไม่ทำใช่ไหม เขาอาจจะถูกบังคับทำหรือสิ้นสุดหนทางจนคิดว่าการทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็ได้นะตอนนั้น มันเหมือนเป็นคนที่แบบจุดแบบจนหนทางแล้วอะ คือแบบเป็นหมาจนตอกอะ แบบต้องชนกำแพงให้มันทะลุให้ได้อะ เพื่อที่เขาจะรอดชีวิตอะ บางทีอะครับ ถ้าเราไปพยายามจะ ตัดสินเลยว่าเขาเป็นแบบนั้นเพราะเขาเป็นคนไม่ดีอะ ทั้งๆที่เขาอาจจะทำแบบเนี้ยเพื่อให้ลูกหลานเขาอยู่รอดก็ได้ เพื่อให้ครอบครัวเขาอยู่รอดก็ได้ ซึ่งถ้าเรามองแบบเนี้ยมันจะมี empathy มากขึ้นก็ได้ แน่นอนว่ามันผิดกฎหมาย แน่นอนว่ามันผิดศีลธรรม แน่นอนว่ามันผิดจรรยาบรรณ มันผิด เรื่องของจริยธรรม ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของ ที่เราจะต้องคำนึงถึง แล้วก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามัวแต่ไปสาปแช่งเขาว่าเขาทำผิดอะ จริงๆแล้วมันอาจจะเลวร้ายกับตัวเรามากกว่าก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามที่จะเข้าใจเขาอะครับ มันอาจจะดีกว่าตัวเราก็ได้ที่มันจะไม่เอาเรื่องเลวร้ายเรื่องอารมณ์เชิงลบมาเข้าตัวเรานะครับ อันนี้คือเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราสามารถทำอะไรได้นะครับ ภายในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาจะสอนให้เราเนี่ย สอนให้ผู้ใหญ่เนี่ยที่มีลูกเล็กนะครับ ว่าอย่าพยายามที่จะทำร้ายจิตใจของเด็ก มันจะส่งผลต่อเขาในระยะยาวด้วยนะครับ ไอ้คำเชื่อที่มันเป็นแบบรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ย มันใช้ไม่ได้เสมอไปเนาะ คือใช้เหตุผลแล้วก็อารมณ์ที่เป็นกลางจะดีกว่า ไม่พยายามนะครับที่จะยัดเยียดเรื่องเลวร้ายต่อลูกตัวเองให้ลูกเนี่ยมีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นดีกว่า ถ้าลูกเขากำลังทำอะไรที่มันแบบเลอะเทอะดื้อซน แล้วก็แบบอะไรที่มันแบบสกปรกอะครับ บางทีอะตรงนั้นอะมันคือการ เรียนรู้ของเขาหรือเปล่านะครับบางทีเราอาจจะต้องมีการใช้เหตุผลแล้วก็อารมณ์ที่มันเป็นกลางที่สุดนะครับอย่าพยายามบอกว่าอันนี้มันผิดนะอย่าทำอีกเด็ดขาดคือเขาไม่เข้าใจหรอกครับว่าทำไมเขาถึงไม่ควรทำถ้าเราพยายามให้เหตุผลนะครับว่าสาเหตุที่เขาไม่ควรทำเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบอะไรบ้างที่เขาทำไปเนี่ยมันจะทำให้เขาเข้าใจว่าการที่เราจะอยู่ในสังคมเนี่ยการที่เราอยู่กับครอบครัวเป็นลูกที่ดีเป็นเด็กที่ดีได้กับพ่อแม่เนี่ยมันจะต้องทำแบบนี้เพราะแบบนี้แบบนี้มันทำให้คนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะเข้าใจเหตุผลที่สามารถอธิบายได้อย่างเป็นกลางที่สุดครับอันนี้คือเด็กสามารถเข้าใจได้นะครับคือเด็กไม่ใช่คนโง่นะคือแบบไม่ใช่แบบว่า ต้องโตก่อนถึงค่อยเข้าใจคือมันขึ้นอยู่กับวิธีการสื่อสารของคุณนะครับว่าคุณเนี่ยมีวิธีการสื่อสารยังไงให้เด็กเนี่ยเขารับทราบในวุฒิภาวะของเขาณตอนนั้นถ้าคุณสามารถปรับเปลี่ยนคำพูดที่มันอาจจะดูยากดูเข้าใจยากหรือตอนโตถึงจะเข้าใจถ้าคุณสามารถปรับความเข้าใจให้เด็กตอนเนี้ยเขาเข้าใจได้เขาก็จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มันดีขึ้นได้ไม่ยากนั่นเองครับอย่างเรื่องของเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยอย่างจูแบบเนี้ยอย่างจิ๋มแบบเนี้ยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของเพศใช่ไหมบางคนนะครับพ่อแม่บางคนเนี่ยแบบห้ามลูกพูดเลยนะมันเป็นคำพูดที่ไม่ดีมันเป็นคำพูดที่แบบเด็กห้ามพูด มันดูแย่มันดูไม่มีมารยาทซึ่งเด็กอ่ะมันจะยิ่งสงสัยมันก็จะยิ่งงงเลยว่าทำไมอ่ะ <laughs> คือแบบมันให้เด็กไปเรียนรู้เองใช่ไหมเงี้ยคือเด็กมันจะเรียนรู้เองได้มันก็ต้องแบบลองผิดลองถูกไปเรื่อยอะครับบางทีมันก็ทำแบบนั้นโดยที่แบบแอบทำผู้ใหญ่แบบไม่รู้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น พยายามที่จะสื่อสารด้วยอารมณ์ที่มันเป็นกลางแล้วก็เหมาะกับ วุฒิภาวะของเขาตอนนั้นจะดีกว่านะครับ แล้วก็เบื้องลึกของหัวใจของเรานะครับที่ภายนอกเนี่ยดูแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพศไหนก็ตามนะครับจิตใจเขาเนี่ยอาจจะยังร้องไห้อยู่ก็ได้ภายนอกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกภายในของเขาได้นะครับของจริงเนี่ยมันอยู่ที่ภายในจะส่งผลภายนอกจริงไปด้วยคือบางทีมันคือการแสดงหรือการที่เขาบังคับฝืนตัวเองอยู่ก็ได้นะครับที่เขาแสดงออกมา โอเคหนังสือเล่มนี้นะครับมีเกริ่นประมาณนี้นะครับที่ผมเกริ่นมาแล้วต่อไปนะครับก็คือบทเรียนนะครับที่ผมได้มานะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับก็มีอยู่หลากหลายข้อด้วยกันผมก็จะนำมาบอกทุกคนนะครับว่าเราจะมีวิธีแก้หรือทำให้ตัวเองเนี่ยลบ บาดแผลในอดีตหรือในวัยเยาว์ของเราได้ยังไงบ้างนะครับ ทีนี้คุณก็ต้องลองคิดเชื่อแบบนี้ก่อนนะครับว่าร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยนะครับเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนความเครียดเนี่ยไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงความเป็นอยู่ที่ดีด้วยทางร่างกายของคุณนะครับตรงนี้มันคือว่าถ้าเราคิดดีทำดีแล้วก็พยายามดูแลรักษาร่างกายของเราให้ดีนะครับมันก็จะส่งผลที่ดีต่อร่างกายแล้วก็จิตใจในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน ตอนต่อไปนะครับที่เป็นบทเรียนนะครับที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานหรือใครก็ตามนะครับที่อยู่สภาพแวดล้อมของเราในเรื่องของความสัมพันธ์ก็สามารถนำมาปรับใช้ได้นะครับผม ต่อไปคือข้อที่1นะครับก็คือความสามารถในการฟื้นตัวเนี่ยหรือ resilience นะครับมันเป็นทักษะที่เรา สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดได้นะครับหรือฝึกฝนได้นะครับทักษะเนี่ยคำว่าทักษะเนี่ยมันคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มันคือสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นพรสวรรค์มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของ อุดมคติบางอย่างที่เขาสามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้นะครับ มันคือสิ่งที่สามารถ ฝึกฝนได้ เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้นั่นเองครับ เราจะต้องเปลี่ยนความคิดนะครับ ต้องเข้าใจว่าเรื่องความยืดหยุ่นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่กำเนิด แต่เป็นทักษะที่คุณสามารถสร้างแล้วก็พัฒนาได้นะครับ คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องยอมรับความท้าทายด้วยกรอบความคิดแบบ growth mindset นะครับ ก็คือถ้าอยากรู้นะครับว่า growth mindset คืออะไรแบบละเอียดละเอียดเนี่ยผมรีวิวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเป็น แนวคิดแบบเติบโตนั่นเองนะครับ พร้อมที่จะแสวงหาแนวทางการแก้ไขแล้วก็เรื่องความผิดพลาดต่างๆนะครับ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนั่นเอง คือการที่ฝึกทักษะresilience นะครับ มันก็มีหนังสือเป็นเฉพาะเลยนะครับ มีหนังสือ resilience โดยเฉพาะเลย ผมก็แนะนำให้คุณไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า resilience เนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะสมกับทุกๆวันนี้ด้วยนะครับ มันเหมือนเป็นกรอบแนวคิดอีกกรอบแนวคิดอะที่มันมี fixed mindset growth mindset แล้วก็มี resilience เนี่ย resilience มันคือความยืดหยุ่นบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวกับสถานการณ์หรือบางอย่างที่มันไม่คาดฝันได้มากขึ้นมันเหมือนการที่เราเนี่ยมีแผน2นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะฝึกทักษะของการมี skill การฟื้นตัวหรือ resilience ได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับ ต่อไปข้อที่2นะครับคือการรับรู้ถึงความเครียดในวัยเด็กนะครับ พยายามนะครับที่จะรับรู้ผลกระทบอันลึกซึ้งของความเครียดในวัยเด็กนะครับที่มีผลต่อชีวิตแล้วก็พฤติกรรมของเราเนี่ยในปัจจุบัน พยายามไตร่ตรองถึงอดีตของเราแล้วก็อิทธิพลจากความเครียดในวัยเด็กของเรานะครับที่มันมีผลต่อตัวเลือกของเราในอนาคตแล้วก็ในปัจจุบันด้วยนะครับคือพยายามรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราพยายามที่จะตระหนักแล้วก็นึกถึงให้มันเผชิญหน้ากับมันให้ได้มากขึ้นนะครับอย่าพยายามที่จะปิดบังหลีกเลี่ยงหรือลบมันออกไปนะครับพยายามที่จะเผชิญหน้ากับมันให้ได้มากที่สุดนะครับ ข้อต่อไปนะครับคือข้อที่3ก็คือการเชื่อมต่อ ระหว่างจิตใจแล้วก็ร่างกายของเรานะครับเรียนรู้ว่าความเครียดเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายแล้วก็จิตใจของเราอย่างไร พยายามนะครับที่จะหมั่นฝึกสติแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การฝึกสติเนี่ยมันคือการที่จะเชื่อมต่อกับจิตใจของเรา เป็นการพัฒนาจิตใจของเรา ส่วนการออกกำลังกายนะครับมันคือการที่เราพยายามพัฒนาตัวเองในเรื่องของร่างกาย จริงๆอยู่นะครับว่าการที่เราจะพัฒนาจิตใจเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องฝึกสติหรือนั่งสมาธิเสมอไป เราสามารถที่จะไปในเรื่องของการผ่อนคลายตัวเอง การลดความเครียด การทำอะไรบางอย่างที่ทำให้จิตใจของเราเป็นไปในแง่บวก อาจจะไปชมนกชมไม้ไปอยู่ในท่ามกลางคนดีๆ อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ ตรงนี้มันส่งผลให้จิตใจของเราดีด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วก็อีกแน่นอนเหมือนกันว่าร่างกายของเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการออกกำลังกายเสมอนะครับ บางทีคุณอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานบ้านก็ได้ แค่ออกแรงแบบเนี้ยทุกวันทุกวันนะครับ ตากผ้าซักผ้าใช้มือใช้แขนใช้ขาเดินทุกวันทำอะไรทุกวันนะครับ แบบเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนกัน หรือไม่ก็เป็นการเล่นโยคะอย่างเงี้ยเป็นการยืดเหยียดร่างกายทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันสามารถที่จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ตรงเนี้ยมันก็คือการเชื่อมต่อกับร่างกายของเราด้วยเหมือนกันนะครับ หรือเราจะลองใช้เทคนิคการจัดการความเครียดนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในวันนี้แล้วก็ในระยะยาวก็ได้ เพราะความเครียดเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อร่างกายของเราด้วยนะครับเทียบง่ายๆนะพอเราเครียดมากๆครับร่างกายของเรามันจะเกร็งแล้วก็ตึงมากๆพอเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันจะรู้สึกเหมือนแบบร่างกายมันไม่ค่อยขยับตามเราอะครับมันจะแบบฝืนๆนะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นความเครียดของเราอ่ะมันส่งผลต่อสุขภาพของเราด้วยนะครับอาจจะนึกอีกแบบนึงก็คือตอนที่เราแบบรู้สึกตื่นเต้นอ่ะโดยที่แบบร่างกายเราอยู่เฉยๆใช่ไหมแต่พอเรานึกถึงเรื่องอะไรบางอย่างที่เราตื่นเต้นแบบเนี้ยร่างกายของเราอยู่ๆมันก็สูบฉีดแล้วก็ร้อนรนขึ้นมาเลยครับแต่พออีกในแง่มุมนึงคือถ้าเราลองคิดถึงเรื่องเลวร้ายเรื่องเศร้าๆครับร่างกายของเราครับมันก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่มีแรงขึ้นมาเฉยๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับความคิดของเราเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายด้วยนะครับอันเนี้ยเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเราจะเชื่อมต่อกับมันให้มันดีนะครับเราต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายพอเราเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเลือกที่จะพัฒนาด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้ส่งผลอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีก็ควรพัฒนาทั้งสองด้านเลยก็คือจิตใจแล้วก็ร่างกายนั่นเองครับ ต่อไปนะครับคือข้อที่4ก็คือจัดการกับความเครียดที่เป็นพิษ พอ พยายามนะครับที่จะระมัดระวังความเครียดที่เป็นพิษซึ่งอาจจะส่งผลต่อ สุขภาพของคุณในระยะยาวต้องรู้จักเริ่มใช้มาตรการเพื่อป้องกันตัวเราเองนะครับแล้วก็คนที่เรารักจากผลกระทบของมันนะครับ ความเครียดเนี่ยผมค้นพบนะครับว่าความทุกข์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่มาจากคนด้วยกันเองนะครับมาจากความสัมพันธ์ด้วยกันเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นพยายามที่จะใช้มาตรการนะครับป้องกันตัวคุณเองนี่แหละพยายามที่จะ ขีดเส้นแดงไว้ตัวหนาๆเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะไม่ทำแบบนี้เราจะไม่ให้คนแบบนี้เข้ามาในชีวิตเราเราจะมีขอบเขตแบบนี้เป็นเหมือน safe zone ของเราที่ทำให้เราเนี่ยลดความเครียดได้ใน safe zone ของเรานะครับอีกทั้งนะครับเราก็ต้องทำให้คนที่คุณรักเนี่ย ได้รับการปกป้องจากเราด้วยนะครับ เราก็ไม่ควรเอาตัวเองเป็นแบบเอาตัวเองรอดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าความเครียดมันมาจากความสัมพันธ์ใช่ไหมถ้าคนที่เรารักอะครับเขาเครียดเราก็จะเครียดด้วยเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะปกป้องคนที่เรารักด้วยนะครับที่จะได้รับผลกระทบเนาะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสุขได้อย่างเต็มที่มากขึ้นได้นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่5นะครับก็คือการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยกับคนรอบข้าง พยายามนะครับที่จะปลูกฝังความพยายามความสัมพันธ์ที่เป็นเชิงบวกเข้าไว้ที่มันแข็งแกร่งแล้วก็ใกล้ชิดกับคนในครอบครัวนะครับเนื่องจากการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันจะมีบทบาทสำคัญในความเป็นอยู่ที่ดีเราเนี่ยจะมีการลงทุนเวลาแล้วก็ความพยายามในการสร้างและก็รักษาความสัมพันธ์เหล่านี้เอาไว้นะครับ ในทางที่ดีนะครับเพราะผมพูดแล้วว่าความเครียดความทุกข์เนี่ยมาจากความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะรักษาแล้วก็พัฒนาแล้วก็สร้างความสัมพันธ์เนี่ยให้มันดีเข้าไว้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะปฏิบัติไม่ดีกับเรา มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่ปฏิบัติดีกับเขานะครับถ้าถามว่ามันจะไปสอดคล้องกับวัยเด็กของเรายังไงก็คือถ้าเราพยายามหาความรักความเมตตาจากคนอื่นนะครับพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไว้อะครับมันเหมือนเป็น เรื่องของการเยียวยาเนาะที่จะคอยช่วยเหลือเราในยามยากลำบากในยามที่เราพยายามนึกถึงในวัยเด็กที่เรารู้สึกแย่นะครับถ้าเราสร้างสัมพันธ์ที่ดีครับเขาจะพยายามช่วยเหลือเราอันนี้คือประโยชน์การที่เราเนี่ยพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นเป็น connection หรือเป็นสัมพันธมิตรไมตรีกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันที่จะต้องอยู่กับเราทั้งชีวิตมันอาจจะเป็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือจำไม่ได้ก็ได้นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้อาจจะยิ้มอาจจะขอบคุณอาจจะให้เกียรติก่อนให้ มารยาทที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างทั้งใกล้และไกลนะครับ ต่อไปข้อที่6คือการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ พยายามนะครับที่จะจัดระดับความสำคัญของการดูแลตัวเองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยหรือปล่อยปละละเลยได้พยายามนะครับที่จะผสมผสานแนวทางการปฏิบัติในการดูแลตนเองเข้ากับกิจวัตรประจำวันของเราเพื่อรักษาสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจของเรานะครับ พยายามนะครับที่จะเอาความสำคัญให้ในการดูแลตัวเองเนี่ยให้มันสำคัญที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอย่าคิดว่ามันเป็นของที่แบบค่อยทำทีหลังก็ได้หรือเป็นของที่ไม่ค่อยสำคัญก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้การดูแลตัวเองเนี่ยการลงทุนกับตัวเองเนี่ยมันส่งผลกับการตัดสินใจของเราการเลือกสิ่งดีๆกับเรานะครับด้วยนะครับมันจะทำให้เราสามารถมองโลกได้ตรงกับความจริงเป็นจริงมากขึ้นมองโลกกับความถูกต้องมากขึ้นด้วยได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลตัวเองทั้งความรู้จิตใจร่างกายของเราอ่ะมันจะสนับสนุนทำให้เราเนี่ยสามารถไปในสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองนั่นเองครับ ต่อไปนะครับคือข้อที่7การรักษาผ่านความเห็นอกเห็นใจนะครับเข้าใจนะครับพลังของความเห็นอกเห็นใจในการรักษาบาดแผลทางอารมณ์ฝึกความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจและก็ความเมตตาในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับอันนี้มันก็เหมือนเป็นสับเซตของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นหรือคนรอบข้างนะครับก็คือพยายามที่จะมีความเห็นอกเห็นใจพยายามที่จะเข้าใจเขาใส่ใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจตัวเองให้มันน้อยลงนะครับแล้วก็ใส่ใจคนอื่นให้มันมากขึ้น ตรงเนี้ยมันคือการที่ฝึกความเข้าใจมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราสามารถเข้าใจเขาได้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยลดอคติลงได้เนาะบางทีการที่เราเห็นเขาแสดงพฤติกรรมภายนอกออกมาครับมันอาจจะกระทบสายตาของเรา แล้วมันรู้สึกว่าตีความไม่ดีไปได้ครับบางทีมันทำให้เราเนี่ยไปตัดสินหรือมีอคติว่าเขาเป็นคนแบบนั้นทั้งๆที่ในใจอะครับเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกทรมานมากๆเขาอาจจะผ่านอะไรมาเลวร้ายมากๆถ้าเราฝึกความเห็นอกเห็นใจบ่อยๆครับมันจะทำให้เราสามารถมองทะลุไปถึงจุดนั้นได้ไม่ยากนั่นเองครับ ต่อไปข้อที่8นะครับก็คือการรับรู้แล้วก็เข้าใจถึงประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กของเราหรือเป็น ACE นั่นเองครับที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นก็คือเข้าใจถึงประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กของเรานะครับว่าเราเจออะไรมาบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องจากพ่อแม่ความสัมพันธ์หรืออุบัติเหตุต่างๆที่มันทำให้เราเกิด เหตุการณ์ที่มันฝังใจนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีเหตุการณ์ฝังใจจากในอดีตแน่นอนผมก็มีนะครับมีแน่นอนแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะครับก็คือมันเป็นที่สาธารณะเกินไปนะครับก็คือ มันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่สมควรพูดสักเท่าไหร่นะครับอาจจะพูดแบบตัวต่อตัวหรือคนที่เรารักก็ได้นะครับอันนี้ก็คือควรที่จะพูดหรือบางคนไม่มีคนที่สามารถพูดได้หรือคนที่ไว้ใจได้เราก็อาจจะเป็นการเขียนนะครับเพราะว่าการรับรู้แล้วก็เข้าใจเนี่ยบางทีเรานึกอย่างเดียวแบบไม่ได้ใช่ไหมเราก็จำเป็นจะต้องมีการเขียนมีการพูดออกไปนะครับเพื่อเป็นการทบทวนตัวเองเพื่อทำให้เห็นภาพเหล่านั้นอ่ะมันชัดเจนมากขึ้นทีนี้พอเรายอมรับเราก็เห็นมันชัดเจนมากขึ้นได้อะครับเราก็จะสามารถเรียนรู้กับมันได้เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วเราก็สามารถมี solution ที่จะแก้ไขผลกระทบที่มีต่อพฤติกรรมแล้วก็ทางเลือกของเราในปัจจุบันและก็อนาคตได้นั่นเองครับ ก็คือมันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้าง basic เนาะก็คือยอมรับก่อน แล้วก็เรียนรู้จากมันว่าเราเรียนรู้อะไรทีเนี้ยเราก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะเข้าใจแล้วเราสามารถที่จะถอดบทเรียนได้แล้วเข้าใจเรียบร้อยทีเนี้ยก็เอาบทเรียนที่เราเข้าใจเนี่ยไปแก้ไขผลกระทบหรือพฤติกรรมของเราที่ทำในปัจจุบันนะครับมันจะสามารถแก้ไขจนถึงรากลึกเลยถ้าเราแก้ไขที่มันเป็นแบบปลายเหตุมากๆครับอย่างเช่นถ้าเราเป็นคนพูดจาไม่ดี มีคนพูด มีคนบอกแบบนั้นนะครับว่าเราเป็นคนพูดจาไม่ดีเราก็แค่เปลี่ยนคำพูดว่าพูดจาดีแล้วถ้าเราทำแบบนั้นนะครับมันคือการที่ เหมือนการประชดประชันหรือเปล่าบางคนอาจจะมองแบบนี้ก็ได้มันเป็นการที่แบบแปลกๆอะคือมันไม่ได้เปลี่ยนที่ถึงรากจิตใจนะครับถ้าเราลองสำรวจถึงจิตใจของเราอะบางทีเราอาจจะเปลี่ยนแปลงได้แบบถาวรเลยก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับคือข้อที่9พัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ฝึกฝนความฉลาดทางอารมณ์ของเราไว้นะครับหรือ EQ เนี่ยเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็การตัดสินใจที่ดีขึ้น ทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่บ้านเข้าใจจัดการอารมณ์ของตัวเองเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ EQ นะครับ ผมเนี่ยเคยพูดหลายครั้งแล้วว่ายิ่งคุณมีอยู่ในตำแหน่งที่สูง เป็น CEO เป็นผู้บริหารหรือคุณเป็นหัวหน้าครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย EQ ความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตัดสินใจต่างๆด้วย EQ เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเลือกในเรื่องของการตัดอะไรออกไปตรงเนี้ยนะครับมันส่งผลแทบจะทั้งหมดเลยแล้วยิ่งคนที่มี อยู่ภายใต้ของคุณนะครับได้รับผลกระทบจากสิ่งที่คุณทำหรือคุณตัดสินใจเนี่ยEQ เนี่ยยิ่งมีความสำคัญแบบทวีคูณเลยนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะดูแลตัวเองจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีก่อน มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มีอารมณ์ที่มันเป็นเชิงบวกได้ไม่ยากนั่นเองครับ ต่อไปข้อที่10นะครับก็คือพยายามนะครับที่จะแสวงหาพลังสนับสนุนจากชุมชน แสวงหาแล้วก็ดูแลชุมชนที่สนับสนุนในชีวิตส่วนตัวแล้วก็อาชีพของเรา เครือข่ายเหล่านี้นะครับสามารถให้คำแนะนำแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งในช่วงเวลาที่เราจะต้องเจอความท้าทายได้ ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือการแวดล้อมไปด้วยคนที่สนับสนุนเรานะครับพยายามอยู่กับคนที่เขาอยากให้เราได้ดีนะครับอยากพยายามไปอยู่กับคนที่เขาชื่นชมเราหรือพยายามที่จะประคบประหงมเราพยายามที่จะเชิดชูเราบางทีเขาอาจจะหลอกเราก็ได้จริงๆเขาอาจจะเชิดชูเราก็ได้อะมันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแนวทางแต่ทีนี้ความจริงนะครับมันคือการที่เราจะต้องอยู่กับคนที่เขาอยากให้เราได้ดีนะครับมันคือคนที่สนับสนุนแม้กระทั่งเราจะเจอเรื่องที่ท้าทายสนับสนุนแม้กระทั่งเราเจอเรื่องที่มันยากลำบากนะครับเขาก็ยังสนับสนุนอยู่เพราะเขาเนี่ยอยากให้เราได้ดีนั่นเองครับคือเขาไม่ได้เห็นว่าเรามีดีอะไรเขาถึงชอบเราแต่เขามองว่าเราเนี่ยสามารถดีขึ้นได้เขาอยากให้เราได้ดีอันนี้มันดีกว่านะครับ แล้วก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้นะครับโอเคแล้วก็ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้ดีมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็สามารถลบบาดแผลในจิตใจของเราได้ไม่ยากนั่นเองครับโอเคในหนังสือเล่มนี้นะครับก็มีประมาณนี้เนาะแต่ก็ยังมีอีกเนื้อหาอีกหลากหลายอย่างด้วยกันนะครับที่ผมยังไม่กล่าวถึงเป็น case study ต่างๆเนาะผมก็เอาแค่แก่นหลักๆนะครับที่สามารถนำมาปรับใช้ได้เพื่อที่จะไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวนานเกินไปนะครับก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้เลยตัวนี้ก็สามารถทำให้คุณได้ประโยชน์ไปนะครับผมโอเคสำหรับใครนะครับที่สนใจหนังสือเล่มนี้ก็ กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็มีหนังสือให้คุณเลือกซื้ออยู่นะครับก็สามารถกดเบาๆแล้วก็สั่งซื้อไปเลยสำหรับใครนะครับที่ซื้อแล้วอ่านจบแล้วนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าได้เรียนรู้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้างแล้วก็มีอะไรที่อยากจะเสริมเติมแต่งให้กับสิ่งที่ผมพูดไปบ้างนะครับก็ลองพูดมาดูนะครับเผื่อว่ามันจะทำให้ คลิปวิดีโอเนี้ยมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็สิ่งที่ผมพูดไปนะครับมันอาจจะผิดก็ได้ก็ลอง เสริมเติมแต่งมาก็ได้นะครับผมโอเคในหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครได้ประโยชน์ก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบสำหรับในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นหนังสือเล่มอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ